สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบห้า นะครับเดือนมีนาคมนะฮะ วันนี้มีเรื่องงามยามดีครับในเรื่องของการไหว้พระนะครับอธิษฐานจิตขอพรนะครับรวมถึงเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มงานใหม่ๆก็ได้นะครับบางคน ถือว่าเป็นวันที่อาจจะคุยเรื่องสำคัญกับคนสำคัญนะครับบางทีอาจจะเป็นหัวหน้าผู้บังคับบัญชานะครับแต่วันเสาร์บางคนก็หยุดงานนะฮะก็คุยกับแฟนนะครับเรื่องสำคัญสำคัญก็ได้นะครับโอกาสสำเร็จมีครับแล้วก็การตั้งชื่อใหม่ครับหรือว่าจดทะเบียนบริษัทนะครับหรือว่าบางคนอาจจะยิงแอดโฆษณาครับอะไรที่เกี่ยวพันกับการเริ่มต้นนะครับหรือว่าการเจรจานะครับหรือว่าการคุยเรื่องผลประโยชน์นะครับบางทีอาจจะ นัดลูกค้านะครับมาคุยกันวันนี้หน่อยอ่าหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการคุยกับ คนอะไรก็ตามที่เราต้องต่อรองเรื่องผลประโยชน์อะไรกันก็ตามนะครับบางทีจะซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรก็ตามแหมเผื่อวันนี้ไปต่อรองสิเผื่อได้ของแถมนะฮะเผื่อได้ลดราคาพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยก็ได้นะครับโอเคนะฮะประมาณนี้แหละแล้วก็นะครับในนี่ขออนุญาตผมนั่ง นั่งกับพื้นตรงนี้นะครับเพราะว่า นั่งเก้าอี้ครับแล้วก็มันเมื่อยนะครับเมื่อยคอมันนั่งท่าไหนก็ไม่รู้นะครับคือแบบ บางทีแบบนั่งแล้วคอมันเชิดนะฮะแล้วพอตั้งกล้องเอาคอก้มอะไรก็ไม่รู้มันเลยเมื่อยคอผมก็เลยมานั่งเก้าอี้นะครับนั่งกับพื้นนะฮะก็ขออนุญาตนิดนะครับบางทีอาจจะรีแลกซ์สบายๆไปบ้างนะฮะโอเคครับแล้วก็เรื่องของคลิปนะฮะมันมีสี่ราศีนะฮะที่โคตรขยันนะฮะผมก็ทำคลิปสี่ราศีโคตรขยันนะครับนี่นะฮะขยันมากนะครับคือในหัวมีแต่งานนะฮะใครที่อยู่สี่ราศีนี่คือว่าเป็นสี่ราศีท็อปนะฮะแต่ไม่ใช่ราศีอื่นไม่ขยันนะครับแต่ว่าถ้าดูโดยรวมนะครับในกลุ่มราศีทั้งสิบสองราศีครับโดยรวมแต่ละราศีเนี่ยมีคนจำนวนมากครับของสี่ราศีนะครับที่ขยันมากครับแล้วก็มีหาอะไรทำได้ทั้งวันนะครับ วันหยุดบางทีพักอยู่บ้านก็หาอะไรทำนะครับบางทีลางานแบบเหนื่อยเหนื่อยมากนะครับก็อยากจะลางานลาสักวันนึงผ่านไปครึ่งวันตื่นมาทำอะไรอีกแล้วนะครับคือไม่ได้ว่างนะฮะว่าจะพักคือมันในหัวมีแต่งานเขาเรียกว่ามืออาชีพนะครับแล้วก็ ชีวิตก็จะ เรียกว่าถูกเรียกใช้อยู่ตลอดเวลาครับลองไปดูนะว่าเราอยู่ติดข่ายในกลุ่มราศีนี้หรือเปล่านะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็นะครับในช่วงนี้เรื่องของ เรื่องงามเอาเรื่องงามยามดีบอกไปแล้วแล้วก็เรื่องของเลขมงคลนะครับเลขและสีมงคลครับเลขแรกคือเลขเก้านะครับเลขต่อมาคือเลขสามนะครับเลขต่อมาคือเลขสองนะครับแล้วก็เลขสุดท้ายนะฮะคือเลขศูนย์นะฮะส่วนเลขที่ ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลขสี่นะครับสีที่ถูกโฉลกนะครับในช่วงวันนี้นะครับมีสีแรกคือ สีดำนะครับสีต่อมาครับที่ใช้ได้คือสีน้ำเงินนะฮะสีต่อมาครับคือสีชมพูนะฮะแล้วก็สีสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้ดีคือสีม่วงนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆก็ใช้ตามหลักทักษะครับคือสีเขียวนะครับประมาณนี้นะฮะส่วนสีที่ไม่สีที่ไม่ถูกโฉลกคือสีเขียวนะครับแล้วก็มันมีข้อนะครับในช่วงนี้เขียวนะครับอีกสีหนึ่งคือสีน้ำตาลนะครับที่เลี่ยงนะฮะวันนี้สองสีนะที่เลี่ยงๆนะครับ โอเคเนาะอ่าบางทีก็แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเดียวนะครับเราใช้สีให้เกิดประโยชน์ได้ครับถ้าเรา นำไปใช้ในเรื่องสำคัญสำคัญของเราก็ได้ครับมันเป็นหนึ่งบุคคลว่าเออมันก็เริ่มเริ่มสร้างนะฮะกำลังใจของเราด้วยก็ได้นะครับโอเคนะ แล้วก็นะครับในช่วงนี้จริงๆนะผมเมื่อสักครู่นี้พูดถึงฤกษ์งามยามดีเรื่องการไหว้พระขอพรนะครับมันมี เคล็ดลับนะครับเคล็ดลับในเรื่องของการขอพรเทวดานะครับอ่ามันจะมีเคล็ดบ้างนะครับก็บอกว่าเวลาที่เราขอพรเทวดาครับข้อหนึ่งนะฮะ อย่าขอในเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะฮะเทวดาท่านอยู่ภพภูมิที่สูงกว่าเราถูกไหมครับหรือว่าภพภูมิที่เหมือนกับสะสมสร้างบุญนะครับในระดับหนึ่งแล้วพอสิ้นชีวีในการเป็นมนุษย์นะครับเกิดไปเกิดเป็นเทวดากุศลผลบุญที่ได้สะสมสร้างนะครับความเชื่อเขาว่าโอเคอยู่ภพภูมิแต่ละชั้นนะฮะสวรรค์มีเจ็ดชั้นอยู่ที่ว่าอยู่ชั้นไหนนะครับประมาณนี้แหละแต่ถ้าขอพรนะครับเขาบอกว่าอย่าขอในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะฮะบางคนแบบขอให้แบบ เล่นพนันนะฮะเออแล้วขอให้เทวดาช่วยอ่าอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าขอให้ เงินขอให้ขอเงินแบบพิเศษพิเศษนะครับในบางทีกำลังคดโกงเขาอยู่หรือว่ากำลังซิกแซกอะไรบางอย่างแล้วอยากให้มันสำเร็จนะครับไอ้เงี้ยไม่ได้นะครับหรือว่าบางทีขอให้ คนนั้นมาเป็นแฟนเรานะครับอ่าแต่ว่าบางทีมันมันเขาอาจจะมีคู่มีอะไรนะครับเพราะนั้นมันก็ไม่ถูกต้องครับมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าขอพรจากเทวดาเนี่ยนะครับต้องขอพรในสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพราะว่า แน่นอนเหมือนกับไปติดสินบนเทวดานะฮะและท่านไปทำสิ่งไม่ถูกต้อง ท่านก็เสื่อมนะถ้าท่านช่วยนะท่านเสื่อมนะฮะ โอกาสที่จะพุทลงมานะครับจากตกจากสวรรค์นะครับมีสูงนะฮะเพราะฉะนั้นท่านก็จะต้องคอยระวังด้วยว่าสิ่งที่ขอมาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็เวลาขอเนี่ยต้อง เรียกว่าจิตมันเป็นบริสุทธิ์นะครับจิตสบายๆนะครับเขาบอกเวลาที่ เวลาขอเนี่ยตอนนั้นต้องอารมณ์แบบสบายแล้วก็เย็นนะฮะแต่ถ้าแบบร้อนใจไม่สบายกายใจนะครับอย่างแบบร้อนใจรุ่มร้อนรุ่มมากๆครับ จุดธูปก็ขอตอนนั้นครับจิตมันไม่นิ่งนะครับจิตมันมีกิเลสโลภจิตมันมีความทุกข์กังวลวิตกนะฮะ สารมันส่งไปไม่ถึงนะครับ เมื่อจิตมันวิตกจิตมันหนักนะฮะมันไม่เบามันจะลอยไปไม่ถึงนะครับนี่คือยกตัวอย่างนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ขอนะฮะเราก็ต้องดูตอนที่เราสบายใจนะฮะบางคนแบบตื่นเช้ามาเออวันนี้สบายใจจังเลยอ่าถึงเวลาขอพรเลยดีกว่านะประมาณแบบนี้นะครับขอพรนี่เอาจริงๆนะ ไม่ต้องมีแบบเครื่องเซ่นไหว้เยอะๆนะครับเวลาขอขอทั้งจิตนะฮะเพราะเทวดาเอาจริงท่านไม่ได้ทานนะฮะเห็นแบบหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยท่านไม่ได้แบบมาเอาช้อนจิ้มแบบกิ่มก็เรียกว่าเหมือนกับถ้าเรามองไม่เห็นเดี๋ยวท่านคงจะเอาช้อนมาจิ้มนะครับหมูเห็ดเป็ดไก่ของเราไม่ครับกายท่านละเอียดนะฮะท่านอยู่ด้วยบุญนะครับท่านไม่ได้อยู่ด้วย เสพอาหารเหมือนมนุษย์แล้วนะครับท่านไม่มีกระเพาะที่ย่อยแล้วนะครับท่านไม่มีลำไส้ที่จะขับถ่ายแล้วนะครับฉะนั้น เวลาที่ขออธิษฐานนะครับก็ใช้จิตนะครับตอนที่เย็นๆสบายๆนะครับจิตโล่งๆกำลังมีความสุขเนี่ยเมื่อไหร่ที่เรากำลังมีความสุขนะครับเราค่อยอธิษฐานนะครับขอพรตอนนั้นนะครับจิตมันโล่งมันสว่างมันสบายมันสว่างเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับ สัญญาณคลื่นนะครับหรือว่าเราอินเทอร์เน็ตนะฮะมันจะแรงมันจะไวนะครับมันจะ ห้าจี หกจี ฮะ ตอนสัญญาณมันโล่งนะครับมันก็จะพุ่งปลิ้วนะครับตรงนะฮะแล้วก็มันไม่มีอะไรขวางกั้นนะครับมันไม่มีภูเขาไม่มีอะไรขวางกั้นมันก็จะ ตรงสู่นะครับเทพเทวดานะครับแล้วท่านจะรู้ในวาระจิตนะครับในจิตที่สะอาดสว่างในตอนนั้นโอเค โอกาสที่ท่านจะพิจารณานะครับก็มีสูงนะฮะแต่ว่าต้องขอไม่ไม่ขอด้วยความโลภนะครับขอให้รวย สิบล้านร้อยล้านพันล้านอะไรอย่างนี้นะครับมันมีความโลภอยู่ในใจถูกไหมฮะเออขอด้วยจิตอันเป็นกุศลนะครับขอให้มีกำลังในการที่จะช่วยเหลือคนในครอบครัวขอให้มีทรัพย์สินเงินทองนะฮะเพื่อที่จะดูแลบุปการีเห็นไหมฮะมันมีเงื่อนไขของการที่จะเอากุศลที่เทวดาเนี่ยมอบให้มาเพื่อที่จะนำไปใช้ในการสร้างความกตัญญูเห็นไหมอ่านี่นะครับนี่โอกาสที่จะสำเร็จมีนะฮะหนึ่งจิตว่างสบายๆนะครับข้อสองนะครับเรียกว่า ใช้เพื่อ ความสำคัญหรือว่าใช้เพื่อการกุศลนะครับ เราขอกำลังในการที่จะช่วยเหลือดูแลบุปการีใช้ในการที่จะช่วยเหลือดูแลคนในครอบครัวฮะให้มีความสุขเพิ่มขึ้น ใช้ในการสร้างบุญกุศลอยากสร้าง โรงพยาบาลนะอยากสร้างวัดนะครับหรือว่าอยากช่วยเหลือนะครับสรรพ สัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายครับน้อยใหญ่ที่ป่วยไข้ไม่สบายอยากมีกำลังในเรื่องราวเหล่านี้นะครับอันนี้นะครับขอให้มีกำลังต่างๆให้มันดีขึ้นเนี่ยมันอาจจะ มีกุศลผลบุญเหล่านี้ครับท่านก็จะช่วยเหลืออาจจะมีเงินทองพอกพูนนะครับในเรื่องต่างๆมาก็ได้นะครับฉะนั้นเวลาขอก็ต้องมีเงื่อนไขนิดนึงว่าจะเอาไปทำอะไรด้วยนะครับไม่ใช่ขออย่างเดียวฮะขอเงินร้อยล้านพันล้านอะไรนะครับมันมีความโลภนะครับมันจิตมันหนักเทวดาท่านจะ คอยสแกนว่า สิ่งที่ขอเนี่ยมันบริสุทธิ์แค่ไหนและขอแล้วเอาไปต่อยอดเป็นบุญกุศลไหมถ้าเอาไปต่อยอดเป็นบุญกุศลเนี่ย ท่านก็จะได้ร่วมบุญด้วยนะครับท่านก็จะมีกุศลเพื่อที่จะคงอยู่สภาพความเป็นเทวดาอยู่นะครับนี่ไหมฮะแต่ถ้าไปขอด้วยความโลภเนี่ยท่านช่วยแล้วเราเอาเงินไปทำอะไรที่ไม่ดีเนี่ย ท่านถือว่าท่านติดบ่วงกรรมด้วยนะอ่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดนะฮะในการทำสิ่งที่ไม่ดีอ่าท่านก็จะหลุดตกจากสวรรค์ท่านกลัวนะครับนี่คือเคล็ดลับนะครับในการขอพรเนาะลองนำไปพิจารณาใช้ดูนะครับโอเคนะฮะ เออผมพูดถึงนะครับวันก่อนพูดถึงเรื่องของสภาพเศรษฐกิจครับมีคนเพื่อนๆถามมาเยอะเลยครับเรื่องของทองคำนะครับว่ามันจะลงอีกหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลงนะฮะเดี๋ยวจะลงลงอีกรอบแล้วก็ลงหนักด้วยนะอืมมันตอนนี้มันผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ฮะแต่รู้ว่ามันต้องขึ้นนะฮะเดี๋ยวมันจะลงครับตอนนั้นน่าจะ สามหมื่น เศษๆเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวอาจจะลงหลักสองนะครับลงลงไปสักรอบหนึ่งแล้วคราวนี้ถ้าดีดขึ้นอีกทีเนี่ย มันจะสร้างฐานของราคาทองใหม่นะครับมันจะอาจจะไม่ค่อยเห็นหลักสองกว่าๆแล้วนะครับเหมือนกับสมัยก่อนที่ทองบาทละสี่ร้อยนะฮะเออปัจจุบันไม่มีถูกไหมฮะดังนั้นพอแต่ละยุคมาอ้าวโอ้เห็นหลักพันแล้วนะครับทองหลักเป็นพันแล้วนะครับแล้วมันก็ไม่เห็นหลักร้อยแล้วนะฮะอย่างตอนเนี้ย เห็นหลัก ยังมี สองหมื่น นะครับกว่าในช่วงที่ผ่านมาครับแต่เดี๋ยวอาจจะลงสักรอบหนึ่งนะฮะหลักสองกว่าแล้วพอดีดขึ้นอีกทีนะฮะก็อาจจะไม่ได้เห็นหลักสองกว่านะมันจากฐานมันจะเป็น สามหมื่น อัพแล้วนะครับประมาณนะฮะก็เนี่ยเคล็ดลับลองเอาไปใช้ดูนะครับ แล้วก็เหรียญคริปโตเดี๋ยวก็จะลงอีกนะครับใครที่ถามนะฮะเดี๋ยวจะลงอีกนะครับจะนี่แหละเอาไป พิจารณาดูนะโอเคนะครับหลักๆประมาณนี้นะฮะขอบคุณ Super Thanks ครับทุกๆวันทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ได้ติดตามกันมานะฮะทั้งเพิ่งมาใหม่นะครับหรือว่าอยู่กันมานานแล้วนะครับหรือว่าทั้งคอมเมนต์ไม่ได้คอมเมนต์ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับช่วงนี้ระมัดระวังร่างกายจิตใจกันหน่อยนะรวมถึงเรื่องของสภาพแวดล้อมครับวันก่อนเพิ่งดูข่าวเรื่องของการ เอ่อเรียกว่าทำร้ายนะครับเอาปืนทำร้ายคนนะครับเพราะฉะนั้น เนี่ยเราก็ได้คุยเรื่องเราเนี่ยบ่อยๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาว่าเออเดี๋ยวช่วงนี้จะมีความเครียดนะมีแรงกดดันนะอาจจะมีเรื่องของโรคซึมเศร้านะครับไม่ทำร้ายตัวเองก็ทำร้ายผู้อื่นเห็นไหมฮะพอเราพูดมาไม่ถึงสักหนึ่งถึงหรือสองสัปดาห์นะครับก็มีข่าวเรื่องราวเหล่านี้ครับเนี่ยฮะแต่ก็ยังต้องระมัดระวังครับจากนี้ไปก็ยังมีเรื่องของการทำร้ายไม่ ทำร้ายคนอื่นก็จะทำร้ายตัวเองนะครับช่วงนี้อาจจะมีข่าวเรื่องของการ ฆ่าตัวตายนะครับเพราะนั้นเรารู้ดวงล่วงหน้าเราป้องกันคนใกล้ตัวของเราไว้ก่อนนะครับโอเคฮะดูดวงสิบสองราศีครับชาวราศีมังกรกุมมีฮะเริ่มที่ราศีมังกรครับวันนี้คนราศีมังกรเนี่ยเป็นวันที่มีเรื่องของครอบครัวครับเป็นพิเศษหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านและคนในครอบครัวหรือคนที่เราผูกพันนะครับก็เรียกว่าเป็นวันที่มีความสุขร่วมกันด้วยเพราะว่าอย่างแรกครับดาวพระจันทร์นะฮะโคจรอยู่ตำแหน่งเรือนภพพันธุนะครับพันธุคือบ้านหรือคนในครอบครัวหรือคนที่เราผูกพันนะครับแล้วข้อที่สองครับในวันนี้ถ้าจะซื้อของจะได้ของที่ดีนะครับราคาที่พอใจนะครับหรือได้ของที่มีคุณภาพด้วยนะครับฉะนั้นถ้าใครตั้งใจจะซื้อ ของที่พอจะมีราคาแล้วก็กลัวว่าจะถูกย้อมแมวไหมหรือว่าซื้อแล้วมันจะคุ้มค่าหรือเปล่าโอเคครับถ้าตัดสินใจซื้อวันนี้จะจะได้ของดีนะครับข้อต่อมาครับเดินทางปลอดภัยนะครับวันนี้เดินทางมีความสุขแล้วก็ความสำเร็จเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ระยะนี้สิ่งที่ต้องเตือนนิดนึงนะครับวันนี้หนึ่งอยู่ไม่ค่อยติดบ้านนะครับอาจจะมีเหตุที่ต้องออกไปข้างนอกข้อสองนะครับเข้าของเครื่องใช้ในบ้านเสียหรือพังนะฮะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะข้อที่สามครับช่วงนี้มันมีดวงเกี่ยวข้องกับการเรื่องของการ ใช้เงินนะฮะเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวสูงเป็นพิเศษนะครับก็เตรียมความพร้อมนิดนึงแล้วกันนะฮะข้อดีอย่างครับในช่วงนี้คือเรื่องของคนนะครับถ้าคุณเดือดร้อนนะครับ จะมีคนช่วยนะครับมีคนช่วยเหลือหรือว่าช่วยแก้ปัญหาต่างๆนานาให้ข้อดีอย่างครับในช่วงนี้คือถ้าเมื่อไหร่ที่เรานะครับตั้งใจจะทำอะไรเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเดินทางไปไหนหรือคุยเรื่องผลประโยชน์กับใครนะครับวันนี้ดวงจะสำเร็จนะฮะแล้วก็สิ่งที่เตือนนะครับที่บอกค่าใช้จ่ายช่วงนี้จะเยอะนะฮะ ระวังอย่างครับในช่วงนี้ถ้าให้ใครกู้ยืมมันเนี้ยไม่ได้คืนนะแต่ผมเชื่อว่าคนราศีมังกรเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับในชีวิต ยากมากนะครับในการที่จะช่วยใครแล้วมีคนช่วยเหลือกลับหรือว่าให้ใครกู้ยืมแล้วเขา คืนมาครบนะฮะยากเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่อาจจะได้แต่ได้ไม่ครบนะฮะประการต่อมาครับพื้นดวงในเรื่องของ บางคนที่เรื่องของการเงินนะฮะ ถ้าค้าขายวันนี้ขายดีครับมีโอกาสจะได้กำไรพิเศษลูกค้าเก่าๆกลับมานะฮะแล้วก็ถ้าไม่ได้ค้าขายครับวันนี้จะได้ซื้อของที่เราถูกใจนะข้อสำคัญข้อนึงครับในเรื่องของเงินทองนะฮะถ้าหารายได้พิเศษได้นะครับหรือว่ามีโอกาสหรือมีจังหวะหาช่องทางการเงินพิเศษลองมองมองดูบ้างนะครับเดี๋ยวเดือนหน้ามันใช้เงินเยอะนะโอเคครับต่อมาเรื่องของ ความรักนะครับระยะนี้คนที่โสดโดดเด่นมากคุยกับใครเขารู้สึกดีกับชอบเรานะแล้วก็แต่ต้องระวังคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะครับอันนี้ที่ต้องเตือนคือสแกนดูดีๆแล้วกันเนาะ ช่วงนี้มีอะไรที่ไม่ค่อยชอบมาพากลนะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องเรื่องของความรักนะครับ แฟนช่วยเหลือเราได้ดีถ้าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากเขาจะสำเร็จมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญด้วยกันนะครับบางครั้งถ้าคุณมีภารกิจอะไรสำคัญสำคัญนะครับลองชวนเข้าไปเนาะบางทีก็จะช่วยเหลือในบางเรื่องให้เราได้นะครับและมันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการบางคนนะครับถ้าใครที่ มีภารกิจอะไรที่สำคัญสำคัญนะฮะ วันนี้เราเอาแฟนไปด้วยนะครับ ก็เรียกว่าแฟนดวงเสริมกับเราแปลว่า จะทำให้ภารกิจวันนี้มัน สำเร็จแล้วก็สมปรารถนาได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคเนาะประการต่อมาฮะเรื่องของสุขภาพร่างกายครับร้อนในจุกเสียดแน่นท้องแล้วก็ระวังความดันท่านอยู่ในวัยสวครับระวังปวดขาปวดเข่านะครับแล้วก็พวกข้อ ข้อเอ็นนะครับกระดูกนะฮะต้องระมัดระวังด้วยนะฮะ ต่อมาครับคนราศีกุมนะฮะวันนี้กิจกรรมภารกิจที่ทำนะครับมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเดินทางระยะสั้นๆดาวพระจันทร์โคจรเรือนภพสหชะการออกงานสังคมนะครับบางทีมีนัดหมายอ่านี่ก็เรียกออกงานสังคมเนาะแล้วก็บางทีก็ออกไปหาเพื่อนก็ได้นะครับหรือว่านัดหมายพักพวกเพื่อนฝูงนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สนุกดีครับจะเดินทางไปไหนวันนี้เออมีความสุขดีเป็นพิเศษหรือว่าทานอะไรก็ตามวันนี้ของได้ทานของอร่อยนะครับทานแล้วอร่อยนะแล้วก็ทานได้เยอะนะครับฉะนั้นระมัดระวังคนที่ห่วงหรือกังวลเรื่องของน้ำหนักตัวนะครับวันนี้ ระวังเรื่องน้ำหนักตัวครับจะทานเยอะมากนะฮะแล้วก็เรื่องของภารกิจที่ทำวันนี้ใครที่ต้องทำงานนะครับเพราะว่าบางคนเขาก็ยังทำงานนะฮะวันนี้การทำงานมีความสุขดีครับดาวการงานคือดาวศุกร์โคจรอยู่คู่กับดาวจันทร์นะครับมันมีอาจจะได้โชคฟุกๆหรือว่ามีอะไรพิเศษพิเศษนะครับทำให้เรามีรอยยิ้มนะครับในเวลาทำงานของวันนี้นะฮะแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ บางคนนะครับเรื่องของเงินทอง ซื้อของอะไรก็ตามวันนี้ได้ของที่ค่อนข้างน่าพอใจนะครับนี่เรียกว่าเป็นวันที่เหมาะกับการซื้อบางทีอยากซื้อของที่มีราคาแพงก็โอเคซื้อได้นะครับ จังหวะชีวิตครับในช่วงนี้นะครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาต่อรองเรื่องสำคัญสำคัญบางคนเขา เน้นย้ำพิเศษนะครับวันนี้บางคนเขาแบบมีนัดหมายเรื่องผลประโยชน์นะครับจะสำเร็จนะครับวันนี้ดีนะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของ คนที่ทำงานนะครับผมเตือนนิดนึงนะเออระวังคนอิจฉาริษยานะครับจริงๆด้วยพื้นดวงของคนราศีกุมเนี่ย เป็นคนที่มีความโดดเด่นนะครับในการทำงานแล้วก็มักจะมีผู้ใหญ่หรือหัวหน้าหรือเจ้านาย ใช้งานนะครับแล้วก็เจอนะครับคนที่อิจฉาริษยาบางทีแบบ เฮ้ยเหนื่อยนะครับฉะนั้นระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของคนใกล้ตัวหรือว่าคนที่ร่วมงานด้วยนะครับโอเคต่อมาเรื่องของความรักครับช่วงนี้คนที่โสดนะครับก็ต้องบอกว่าดวงเด่นมีเสน่ห์นะครับ มีเสน่ห์มีมีเสน่ห์มีสง่าราศีอ่าฉะนั้นเวลาคุยกับใครเขาจะรู้สึกดีหรือชอบเราหรือไปจีบใครเขาก็รู้สึกดีนะครับแล้วก็คุยด้วย มีโอกาสสานต่อความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับก็ยิ่งมีเสน่ห์ใหญ่นะครับระยะนี้ดาวหลายดวงนะครับอยู่ในตำแหน่งที่โดดเด่นดาวราหูดาวประจำตัวอยู่คู่กับดาวพระศุกร์นะฮะช่วงนี้ดวงความรักหรือว่าความรักความใคร่โดดเด่นมากนะครับฉะนั้นช่วงนี้อยู่ใกล้ใครมัน spark เขาได้ง่ายนะฮะแล้วก็แต่ว่าไม่ใช่โอ้โหทุกคนเลยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าได้อยู่ใกล้กับคนที่คุณแบบถูกใจหรือได้คุยกับคนที่คุณสบายใจนะครับคุยแล้วมันจะ มีความสุขเป็นพิเศษนะครับในวันนี้คูณสองคูณสามเท่าเลยแหละแล้วก็ในช่วงวันนี้นะครับมุมดาวถ้าใครที่แบบ โสดเนาะหรือว่ามีนัดหมายกับใครนะครับในช่วงนี้ต้องไปในสองต่อสองกับคนที่คุณเพิ่งพบเจอพูดคุยนะฮะมันจะ spark กันไวนะครับฉะนั้นถ้าใครที่แบบเอออย่างเงี้ยกลัวนะครับกังวลก็วันนี้ก็เลี่ยงการนัดหมายนะเสาร์อาทิตย์นี้นะครับโอเคนะต่อมาครับเรื่องของ คือคุยได้คุยได้ทางโซเชียลนะครับโอเคครับต่อมาเรื่องของ คนที่มีคู่มีแฟนครับวันนี้เตือนนิดนึงครับระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าช่วงนี้แฟนอารมณ์ไม่ค่อยดีนะครับหรืออารมณ์แฝงมีความเครียดแฝงนะฮะก็จะดูแบบหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆให้เราเห็นตลอดเวลาฉะนั้นอย่าไปถือสาความนะโอเคนะครับต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับร้อนในครับภูมิแพ้ฮะแล้วก็ปวดหัวท่านอยู่ในวัยสวครับช่วงนี้มีอาการปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็วิงเวียนศีรษะได้ง่ายนะครับโอเคนะต่อมาชาวราศี มีนนะฮะวันนี้กิจกรรมภารกิจของคนราศีมีนครับมีความคืบหน้ามีความก้าวหน้าไปในทางที่ดีขึ้นมีโอกาสได้ทำอะไรที่เราอยากทำมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสำเร็จนะครับวันนี้ถ้าตั้งใจทำอะไรก็ตามจะประสบความสำเร็จดีนะครับมันมีดวงอย่างนะครับในช่วงนี้คือถ้าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะสำเร็จผู้ใหญ่เมตตานะฮะวันนี้ดาวเด่นๆยังโคจรทั้งทับตัวเราอันนี้ก็เด่นแล้วนะครับคุยเจรจาต่อรองสำเร็จหรือว่าไปไหนก็มีความสุขนะครับมีปัญหาก็จะแก้ได้นะฮะและอีกใดกลุ่มหนึ่งอยู่ตำแหน่งของการเงินนะครับถ้าใครค้าขายวันนี้ขายดีหรือถ้าคุยเรื่องธุรกิจผลประโยชน์ต่างๆนานาจะสำเร็จนะครับและมันยังมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ คนเดือดร้อนจะมาขอความช่วยเหลือจากเรานะฮะก็อยู่ที่เรานะเราจะช่วยได้แค่ไหนนะครับก็ลองพิจารณาดูครับผมว่าช่วงนี้คนระลึกนึกถึงเราเยอะนะฮะอาจจะติดต่อมาทางไหนทางทางหนึ่งนะฮะอยู่ๆ ไม่เจอกันมานานอยู่ๆก็โผล่มานะฮะคุยไปคุยมาอ้าว ให้ช่วยเรื่องโน้นเรื่องนี้แหละนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับโอเคครับต่อมาเรื่องของถ้าใครทำงานวันนี้มีข่าวดีเรื่องงานนะครับช่วงนี้ภารกิจเยอะหาเวลาพักผ่อนให้ตัวเองบ้างนะครับบางทีวันหยุดก็ชาร์จแบตบ้างนะฮะถ้าจะแนะนำเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดือนหน้าอีกโอ้โหงานบานเลยนะครับงานใหม่ๆด้วยนะก็ชาร์จแบตบ้างนะครับ โอเคเนาะแล้วก็กิจกรรมครับที่ทำวันนี้เรื่องของการเงินนะฮะค่าใช้จ่ายต่างๆนานาหมุนเงินได้ทันมีข่าวดีเกี่ยวข้องกับการเงินนะครับการแก้ปัญหาการเจรจาการต่อรองสำเร็จนะครับแล้วก็ถ้าใครค้าขายวันนี้ขายดีนะครับหรือคุยเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนานาวันนี้สำเร็จนะครับโอเคนะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของความรักบ้างนะครับในช่วงนี้ ก็ต้องเตือนนะครับเพราะว่าคนที่โสดนะครับจริงๆคนราศีมีนเนี่ย มีคนที่ใจดีอบอุ่นนะครับแล้วก็ชอบช่วยเหลือนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุยกับใครแล้วเขาจะรู้สึกดีแล้วก็ชอบเรานะครับพอชอบเราปุ๊บ อีกแล้วนะฮะอยากเพื่อนอยากเป็นมากกว่าเพื่อนอีกแล้วนะครับเนี่ยมันก็จะเจอรูปการแบบนี้เสมอเพราะฉะนั้นก็เตือนไว้ว่าต้องระมัดระวังหน่อยถ้าต้องสัมพันธ์หรือว่าคุยกับใครในช่วงนี้นะครับมันจะมีเหตุให้เขาชอบเราได้นะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องระวังกว่าเลยนะช่วงนี้คุยใกล้ชิดกับใครนี่บางทีเป็นเรื่องนะครับถึงไม่เป็นเรื่องบางทีแฟนเราก็หาเรื่องให้นะครับฉะนั้นระวังแฟนหึงนะฮะช่วงนี้มุมดาวความรักมันมีความหึงหวงเล็กน้อยหรือหวงห่วงก็ได้นะครับเข้ามาพอสมควรครับแต่โดยรวมวันนี้ถ้าจะต้องไปไหนมาไหนมีความสุขดีนะแล้วก็ ช่วยเหลือกันได้ดีนะแล้วก็วันนี้จะถ้าทานอะไรก็ตามจะเจอของอร่อย ถูกปาก ทานได้เยอะนะครับน้ำหนักตัวขึ้นเลยนะครับก็เตือนไว้เนาะโอเคครับต่อมาเรื่องของมุมดาวสุขภาพร่างกายนะครับช่วงช่วงนี้ไมเกรนนะครับความดันนะฮะน้ำหนักตัวครับ ท่านที่อยู่ในวัยสวครับปัญหาเกี่ยวข้องกับปวดหัวนะครับแล้วก็มีการวิงเวียนศีรษะระยะนี้มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องกรดไหลย้อนด้วยนะครับดูแลร่างกายด้วยนะฮะโอเคครับต่อมามาดูบทสรุปครับ คนราศี มังกรนะฮะ เสน่ห์ราศีมังกรเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสีเข้มๆเข้าไว้ครับ โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมนะฮะกิจกรรมภารกิจที่ทำวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญสำคัญแล้วก็เรื่องยากๆนะครับมันจะง่ายขึ้นนะครับรวมถึงเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จครับวันนี้ยังเป็นวันที่ดีของคนราศีมังกรอยู่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือค่าใช้จ่ายช่วงนี้เยอะเป็นพิเศษและอยู่ไม่ค่อยติดบ้านนะครับรวมถึงระยะนี้มีเรื่องหลายๆเรื่องเข้ามาพร้อมๆกันทั้งงานทั้งเรื่องส่วนตัวมีคนเตรียมขอความช่วยเหลือบางอย่างแล้วด้วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้ภารกิจค่อนข้างเยอะใช้สมองเยอะพักผ่อนให้พอนะฮะถ้าหลักๆเลยคือผมอยากให้คุณพักผ่อนให้พอแล้วก็หาวิธีที่ชาร์จแบต ทางร่างกายแล้วก็จิตใจของตัวเอง บ้างนะครับโอเคเนาะแล้วก็อย่างครับในช่วงนี้ถ้าคนราศีมังกรนะครับเดินทางไปไหนมาไหนเผื่อเวลาด้วยนะฮะ แล้วก็สุขภาพร่างกายครับผมห่วงเรื่องร่างกายนะครับเพราะว่าคุณใช้ร่างกายเยอะมากเลย ต่อมาครับคนราศีกุมนะฮะเสน่ห์ราศีกุมครับเสื้อผ้านะฮะวันนี้เน้นสีสันสว่างสดใสเข้าไว้แล้วก็โหงวเฮ้งเด่นของใบหน้านะครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมนะฮะกิจกรรมภารกิจที่ทำวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทำอะไรได้หลากหลายอย่างเลยเดินทางก็แฮปปี้มีความสุขหรือว่ามีการนัดหมายนะครับรวมถึงวันนี้ถ้าคุยเจรจาเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนานาจะสำเร็จนะฮะแต่ว่ามันมีความเหงานะครับบางอย่างบางเวลามันเหงานะครับ มันมีอารมณ์ที่แบบ บางทีไม่มีแฟนนะฮะก็เหงาใหญ่แต่ถ้ามีแฟนแล้วแฟนยุ่งๆไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ก็เหงาพิเศษเพราะฉะนั้นช่วงนี้หาอะไรทำบ้างนะครับมันคงไม่แบบโอ้โหเหงาแบบที่สุดเลยไม่ครับแต่ว่าเออมันก็ หาอะไรทำบ้างดีกว่าอะไรประมาณแบบนี้นะครับฉะนั้นช่วงนี้หาภารกิจอะไรที่ ยุ่งๆหน่อยทำก็จะดีนะครับเดี๋ยวมันจะฟุ้งซ่านนะแล้วก็ช่วงนี้ดวงการเงินเด่นนะครับถ้าใครค้าขายวันนี้ขายดีหรือเจรจาเรื่องเงินทองหรือผลประโยชน์ต่างๆนานาสำเร็จนะครับวันนี้มีลาภปากนะครับได้ทานของอร่อยนะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องของน้ำหนักตัวด้วยสำหรับคนที่ซีเรียสเรื่องน้ำหนักตัวนะครับแล้วก็ช่วงนี้ มีโอกาสทำบุญสร้างกุศลบ้างครับหาเวลาหรือหาจังหวะนะครับเรื่องของบุญกุศลบ้างเนาะโอเคครับต่อมา คนราศีปลานะฮะราศีมีนนะฮะ เสน่ห์ฮะคนราศีมีนนะครับเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นทูโทนสองสีครับโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตานะครับแล้วก็ปากแล้วก็กิ่งไม้หอมนะครับจริงๆใบหน้าให้เกลี้ยงเนียนนะฮะหรือแต่งหน้าอ่อนๆก็ได้นะครับ กิจกรรมภารกิจที่ทำครับวันนี้เจรจาต่อรองสำเร็จมีดวงเด่นเรื่องของการเงินนะฮะหรือเงินทองด้วยแหละแล้วก็ค่าใช้จ่ายช่วงนี้ครอบครัวนะครับค่าใช้จ่ายครอบครัวค่อนข้างเยอะแต่ก็หมุนเงินได้ทันระยะนี้ที่ต้องระมัดระวังครับมันมีค่าใช้จ่ายนอกจากครอบครัวนะครับมันมีค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นบางทีคุณจะเจอของถูกใจซื้อเลยถูกป้ายยานะฮะซื้อทันทีโอซื้อมาทำไม กลับมาบ้านเนาะแล้วก็เอองงซื้อมาทำไมนะครับแล้วก็อย่างนะครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การใช้เงินแบบค่อนข้างเยอะหนักหน่วงเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นช่วงนี้ให้ระวังค่าใช้จ่ายมาทุกทางนะครับแต่ว่ายังดีคือมีเงินหมุนนะฮะระยะนี้ดวงแฟนหรือว่าใครที่มีลูกหลานนะครับหรือสัตว์เลี้ยงจะช่วยเหลือ เรียกชาร์จแบตให้กับเราเป็นอย่างดีฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเครียดนะครับจะอยู่ใกล้แฟนก็ได้บางคนอยู่ใกล้แฟนไม่ชอบอยู่ใกล้ลูกเราหรือสัตว์เลี้ยงเราก็ได้นะครับพยายามวันนี้หาที่ชาร์จแบต เติมพลังให้ตัวเองบ้างเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าหรือเดือนหน้า ภารกิจอัดกันแน่นมากเผลอๆคุณก็รู้แหละว่าเอองานยุ่งจริงๆฉะนั้นช่วงนี้หาอะไรที่มีความสุขนะครับทางกายทางใจทำบ้างก็ดีนะครับเงินทองหมุนทันนะไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวจะมีข่าวดีๆเกี่ยวข้องกับเงินทองและผลประโยชน์ด้วยนะครับในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ โอเคไปแล้วครับขอบคุณที่ติดตามนะครับท่านที่ฟังคลิปช่วงกลางคืนขอให้หลับสบายหลับฝันดีครับส่วนที่ฟังในวันรุ่งขึ้นขอให้เดินทางปลอดภัยคิดอะไรขอให้สำเร็จมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับคนไม่ดีขอให้ไปไกลๆนะอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยนะคนดีๆเข้ามาได้แล้วนะไปแล้วครับ สู้ๆอีกรอบนะครับสวัสดีครับ